เกาะลับของอสูรกาย ในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และตำนานของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติบางครั้งเรื่องเล่าเหล่านี้ถูกซ่อนเร้นจากสายตาของมนุษย์ทั่วไป แต่มีเรื่องหนึ่งที่ยังคงถูกกล่าวขานและลือเลื่องถึงความลึกลับและความน่ากลัวนั่นคือเกาะลับของอสูรกาย เกาะที่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่แต่ความเชื่อและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมันยังคงเป็นที่นิยมในหมู่นักผจญภัยและนักค้นคว้า ตำนานของเกาะลับ เรื่องราวของเกาะลับของอสูรกายเริ่มต้นจากตำนานโบราณที่เล่าขานกันในหมู่ชาวประมง และชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในแถบหมู่เกาะทางตอนใต้ของทะเลจีนใต้ตามตำนานเล่าว่าเกาะนี้ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ และไม่มีใครสามารถหาทางไปถึงได้ โดยเชื่อกันว่าเกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่ของอสูรกายที่มีพลังอันมหาศาล ซึ่งมีชื่อเรียกกันว่าอสูรกายผู้เฝ้าประตูแห่งความตาย ลักษณะของเกาะ ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านเกาะลับนี้มีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่แปลกประหลาดและแตกต่าง จากเกาะอื่นๆ เกาะนี้ถูกปกคลุมด้วยป่าไม้หนาทึบ และภูเขาสูงชันที่ล้อมรอบทำให้ยากต่อการเข้าถึงมีแม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลเวียนอย่างไร้ทิศทาง และน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีเสียงดังก้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เพิ่มความลึกลับให้กับเกาะนี้ มีการบรรยายถึงสิ่งแปลกประหลาดที่พบได้ในเกาะนี้เช่น พืชพันธุ์ที่มีสีสันสว่างและส่องแสงในที่มืดดอกไม้ที่มีอันตรายเมื่อสัมผัสและสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และดุร้าย ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เกาะดูเหมือนเป็นสถานที่ที่ไม่เป็นมิตรกับมนุษย์ อสูรกายผู้เฝ้าประตู อสูรกายผู้เฝ้าประตูแห่งความตายตามตำนานที่เล่าขานกันว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับมังกร แต่มีความสามารถพิเศษที่ทำให้มันสามารถควบคุมธาตุทั้งสี่ได้แก่ดินน้ำลม และไฟอสูรกายนี้มักถูกบรรยายว่าเป็นผู้ที่สามารถกำหนดชะตากรรมของผู้ที่เข้ามาในเกาะนี้ และมีพลังในการควบคุมทั้งสภาพแวดล้อม และความรู้สึกของผู้คน สิ่งที่ทำให้อสูรกายนี้น่าสะพรึงกลัวคือความสามารถในการสร้างภาพลวงตาที่ทำให้ผู้ที่เดินทางไปยังเกาะหลงทางหรือเกิดความสับสนเกาะแห่งนี้ดูเหมือนจะมีชีวิต และมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่ามันกำลังหายใจ และพูดคุยกับผู้ที่เข้าไปในนั้น การค้นพบและการสำรวจ เรื่องราวของเกาะลับแห่งนี้ได้รับความสนใจจากนักสำรวจ และนักผจญภัยหลายคนตั้งแต่อดีตบางคนได้ออกเดินทางไปยังพื้นที่ที่เชื่อว่าเป็นที่ตั้งของเกาะลับแต่กลับมาด้วยความล้มเหลว และความลึกลับที่ยังไม่ได้รับการไขข้อสงสัย นอกจากนี้ยังมีตำนานที่เล่าถึงการเดินทางของนักสำรวจชาวญี่ปุ่น ที่พยายามเข้าถึงเกาะลับนี้ด้วยเรือไม้ และอุปกรณ์ดั้งเดิมแต่เมื่อลมพัดแรงและคลื่นทะเลสูงนักสำรวจเหล่านั้นได้ถูกพัดออกจากเส้นทางและกลับมาพร้อมกับการบรรยายที่เต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว ความลึกลับและความน่าสนใจของเกาะลับยังได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวิจัย และนักค้นคว้าที่ต้องการจะไขปริศนาและค้นหาความจริงเบื้องหลังตำนานนี้แม้ว่าจนถึงปัจจุบัน จะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับการมีอยู่ของเกาะลับหรืออสูรกายแต่ความนิยมในเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจและเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง สรุป เกาะลับของอสูรกายเป็นตำนานที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความน่าสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะที่มีอสูรกายปกป้อง และความท้าทายในการค้นหาเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนมานานหลายศตวรรษแม้ว่าจะไม่มีการพิสูจน์ที่แน่ชัดว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่แต่ตำนานนี้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนในการสำรวจและค้นหาเรื่องราวใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับของโลก